เนื่องในปีมหามงคลแห่งการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 รัฐบาลได้มอบหมายให้ทุกภาคส่วนร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ โดยในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมกำหนดจัดงาน มหกรรมรามายณะอาเซียน ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 เมษายน 2559 ณ บริเวณท้องสนามหลวงและโรงละครแห่งชาติ พบกับการแสดงเรื่องรามเกียรติ์ ศิลปะการแสดงที่เป็นอัตลักษณ์ร่วมของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนและประเทศอินเดีย โดยคณะนักแสดงกว่า 200 คนจาก 8 ประเทศ มหากาพย์รามายณะ หรือรามเกียรติ์ เป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงที่สวยงาม ทรงคุณค่า ผูกร้อยเรื่องราวแห่งคุณงามความดี และคุณธรรม จริยธรรม เป็นหนึ่งเดียวกัน เนื้อหาสะท้อนถึงสัจธรรมที่ว่า ธรรมะย่อมชนะอธรรม นอกเหนือจากงานมหกรรมรามายณะอาเซียนแล้ว ในช่วงเวลาเดียวกัน กระทรวงวัฒนธรรมยังจัดให้มีนิทรรศการรากแห่งวัฒนธรรมอาเซียน ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร การสัมมนาทางวิชาการ วรรณกรรมอาเซียน ณ โรงละครวังหน้า และ 5 กิจกรรมวัฒนธรรมอาเซียน ณ ท้องสนามหลวง คือ งานครัวอาเซียน งานเมืองจำลองอาเซียน งานหัตถศิลป์อาเซียน งานสานต่อผ้าอาเซียน งานว่าวอาเซียน รวมทั้งงานเทศกาลภาพยนตร์อาเซียน ณ โรงภาพยนตร์ SF Central World ด้วย การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติดังกล่าว กระทรวงวัฒนธรรมดำเนินการภายใต้กรอบของรัฐบาล คือ เรียบง่าย ประหยัด ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และเน้นความเป็นไทย ซึ่งรัฐบาลโดยทุกภาคส่วนได้วางแผนดำเนินการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทั้งสองพระองค์อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี